ค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเที่ยวงาน มหัศจรรย์ อาหารและพืชพันธุ์นะคะ ทุกคน ก็ตอนนี้เราจะไปหาน้องขวัญกับพี่ น้องฟ้าใสกับน้องขวัญนะคะ เดี๋ยวไปให้อาหารน้องตัวเล็กกันนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ งาน มหัศจรรย์อาหารและก็พืชพันธุ์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนนะคะ ถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงอาหารน้องขวัญกันนะคะ ทุกคน นะคะ พ่อข้าวโพดเขาก็กินเหรอ ครับพ่อ ข้าวโพดเขาก็กิน
กินดิ
กินดี งั้นเอาข้าวโพดดีกว่า 20ไหม
เหมาเลยเหมาตะกร้าใหญ่
ไปร้านข้าวโพดนะคะทุกคนเนี่ยเราซื้อข้าวโพด นะคะ จะไปให้อาหารน้องขวัญนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่จุดชมวิวนะทุกคน จุดชมวิว ฟ้าใสกับน้องขวัญมารอรับแขก เพื่อนๆอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ทุกคนนะคะ
ใสแล้วลูก ซื้อฟ้าใส
ลุง มาถ่ายให้หน่อย จะเลี้ยงช้างหน่อย
เราถ่ายไม่นิ่งให้น้องเขาถ่ายนี่
นี่ น้องกะลุม
ร้านถ่ายไม่นิ่ง
น้องเลี้ยงให้แม่หน่อย
คะ
เออฝากน้องเขาถ่าย
อ่ะ
ตัวอะไร
ไม่เลี้ยงให้หน่อย อ่ะเลี้ยงให้หน่อยลูกให้ช้าง
เออ
ให้น้องเลี้ยงให้นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราให้น้องเลี้ยงให้
ให้เป็นไหม
นะคะ อันนี้ฟ้าใสค่ะอันนี้ฟ้าใสนะคะทุกคน ฟ้าใส น้องขวัญไม่ให้กินเหรอ
แบ่งอีกตัวด้วยเหรอลูก
ยื่นมา
เออนะคะ
โอ้น้องขอบคุณด้วยนะ
ขอบคุณค่ะอ่ะ อ้าวให้ของขวัญด้วยให้ของขวัญท้องให้อีกอันหนึ่งให้ของขวัญอีกอันหนึ่ง นะคะเออ หมดแล้วลูก ขวัญ แม่จ่ายแล้ว แม่ให้เลี้ยงให้
มือหลุดไหม มือยังอยู่ไหม
โอเคค่ะ
มือยังอยู่พ่อหมอตะกร้าใหญ่ก็ไม่หรอก
นะคะทุกคนก็มาให้อาหารน้องขวัญที่ฟ้าใสได้นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะก็ซ้ายมือเรา คุณฟ้าใสคนสวยสวยนะคะขวามือเรา พี่หมูอ้วน พี่ขวัญหมูอ้วนนะคะเดี๋ยวรอน้องๆเขามาเลี้ยงต่อนะคะทุกคนเนาะ ฟ้าใสน้องขวัญรออยู่จุดนี้นะคะทุกคนก็มา อยู่ตรง ที่เดิมที่เขาอยู่ทุกปีนะคะถ้ามีงานน้องขวัญพี่ฟ้าใสก็จะมาอยู่จุดนี้นะคะ น้องขวัญท้องโตแล้วนะคะก็จะคลอดประมาณ กันยาหรือเปล่านะทุกคนนะคะ กันยานะคะ นี่นะคะ ผ่านไปผ่านมามาให้อาหารน้องขวัญพี่ฟ้าใสกันได้นะคะทุกคนอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็ เพราะว่าปกติทุกคนจะเจอแต่น้องขวัญกับพี่ฟ้าใสอยู่ตรงหน้ามอราชมงคลนะคะแต่ว่าก็มารอรับในงาน อยู่ทุกวันนะคะในงานอยู่ทุกวันอยู่ช่วงบ่ายนะคะประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะบ่ายสามน้องขวัญกับฟ้าใสก็จะมารับแขกอยู่ตรงจุดนี้นะทุกคนนะคะมาให้อาหารมาให้คะแนนน้องขวัญกับพี่ฟ้าใสกันได้อยู่ตรงจุดนี้นะคะก็ จะคลอดแล้วขวัญเรือนจะคลอดแล้วนะคะ น้องขวัญท้องโตขึ้นทุกวันนะคะทุกคนเรารอดูชมบีบีนะคะชมบีบีกันนะบีบีน้อย นะคะอีกไม่นานเกินรอนะคะทุกคน ก็จะได้ชมบีบีน้อยแล้วนะคะ ขวัญก็จะนิ่งอย่างนี้แหละ ฟ้าใสก็จะ ว่องไวหน่อยเพราะว่าฟ้าใสไม่ได้ท้องนะ <laughs> ขวัญก็จะนิ่งๆขวัญทำไมเธอเรียบร้อยจัง ทำไมเธอเรียบร้อยน่ารักจังลูก มาอีกแล้วนะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ชมก่อนนะคะ มหัศจรรย์ อาหารและก็พืชพันธุ์ครั้งที่หนึ่งนะคะทุกคนเนาะครั้งที่หนึ่ง ครั้งแรกนะคะ ในปีนี้นะคะ ก็จะกัน น้องอยู่ตรงนี้ได้นะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวรอนั้นกันนั้นก่อน มาแล้วนะคะ นี่นะคะมาให้อาหารน้องขวัญฟ้าใสกันได้นะคะ ช้างแสนรู้น่ารักของเรานะคะรออยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน เพราะปกติเราจะเห็นน้องอยู่ ตลาดกินมอนะคะถึงแต่เช้า10 โมงถึง10 โมงนะคะแต่นี่ก็น้องก็ นะคะก็จะมีน้องมาให้อาหารน้องขวัญเรื่อยๆนะคะขวัญพี่ฟ้าใสเรื่อยๆเลยนะทุกคน นะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ไม่ต้องกลัว เขาไม่เป็นไรหรอกเขาใจดีเข้าไปเลย นะคะทุกคนก็มีน้องๆมา โอเคนะคะ ทุกคนนี่ก็คืองานนะคะ หลังงานนะคะ ตรงนี้ก็มอเกษตรเขียวชอุ่มนะคะ ถ้าหน้าฝนเนาะก็จะมีทุ่งข้าวนะคะ ฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นร้านพันไม้ ตรงๆน้องขวัญก็จะขายก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคนขายก๋วยเตี๋ยว
ครับผมสวัสดีครับ
ขายก๋วยเตี๋ยวสวัสดีครับนะคะ มาขายเป็นยังไง
ครับผม
ขายดีไหม
ดีอยู่ครับเรื่อย
ขายดีอยู่เนาะเขาเก็บเยอะไหม
อ๋อต่อวัน500 บาทครับ
อ๋อครับอ๋อก็ยังดีเนาะ
ต่อวัน ครับ
โอเคครับผม
เดี๋ยวจะได้ลูกค้าเรื่อยๆครับ
โอเคโอเคนะคะ มาแวะทานอาหารอยู่ตรงนี้นะ
อยู่ที่งานเกษตรเทคโนสุรินทร์ครับ
ครับผม
27ถึงวันที่6ครับผม
นะคะ มีวงดนตรีด้วยเนาะ
ครับผมมีวงดนตรีครับ
โอเควงดนตรีเขาเก็บ40 บาทเหรอ
ค่าบัตรงานวงดนตรีเก็บ40 บาทครับต่อคนครับ
ต่อคนเนาะ
ครับผม
ถูกตัวนี่
ครับ
เราใส่
วันนี้ ค่ำคืนนี้จะเป็น
ถ้าแอนอรดีนี่40ไหม
40 บาทครับ
เหมือนกันเท่ากันหมดเลยโอ้นะคะทุกคนโอเค
ครับผม ฝาก เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงานกันเยอะๆนะครับ
นะคะแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวของน้องก็ด้วยนะคะอยู่ติดหน้า
ครับผมเตี๋ยวครับ
ตรงช้างน้องช้างนะคะทุกคนนะคะโอเค
เลี้ยงช้างครับ
นะคะ
เตี๋ยวหมู
นี่นะคะทุกคนก็มา ให้อาหารน้องขวัญพี่ฟ้าใสกันนะคะ ก็งานมี 27 มิถุนาเนาะถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนะคะเข้ามา ให้กำลังใจน้องขวัญมา แล้วก็มาให้อาหารก็มา เที่ยวงาน ซื้อช็อปของเครื่องใช้กันนะคะ ราคาถูกนะคะ ทุกคนของอาหารเขาถูกนะคะ ถูกในงานถูกจริงๆนะคะ ไม่แพงนะคะ อาหารงานเกษตรเข้ามาที่จอดรถฟรีนะคะ ทุกคนจอดรถฟรีนะคะ ไม่ได้เสียค่าจอดรถอะไรนะคะ มีที่จอดรถฟรีนะคะ ทุกคน นะคะ <laughs> เดี๋ยวก็ไปอีก นะคะให้น้องนี่มาเดี๋ยวเราค่อยลงไลฟ์นะทุกคนเนาะก็มาแบบนี้นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มา เที่ยวงาน เกษตรนะคะ และพืชอาหารและพืชพันธุ์นะคะ ก็ หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจนะคะในคลิปของเรานะคะ มาให้อาหาร FC น้องขวัญ FC พี่ฟ้าใสมาให้อาหารอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคนนะคะ